สบายดีเนาะมโมน,นี้เฮาจะมาเบิ้งวิธีการเดี่ยงประรุป,ประรุพัดเนาะตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนหนา้าเปลี่ยนหนา้าก่าวหนาเก่ามันมันเปืือกเนาะเปืือนมัก็เปลี่ยนเปลี่ยนหนา้นหนาออกใหม่อันนี้แม่นกเกษตรเกษตรกร แม่ประสมบสานเนาะมีเหลียเลียปลารุอ่าหม้อสิพอป้้พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ก็มีตัวนี้ใหญ่กว่านีๆอายุตนก็ประมาณ2เดือนเนาะ2เดือนแต่ว่าโตบ่ทนใหญ่คือตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันไก่แล้วเนาะ เสได็จปี่ไงอันนี้แม่นปลาลูกเนาะแล้วอยู่ข้างนอกนี้นี่เป็นหมู <c oughs> ตัวนี้กำลังกำลังถือผ้าเนาะตอนนั้นเป็นตัวเทอไอ้นี่ครัแดงเนานะน,านี่ครัแดงไม่ กำลังเปลี่ยนนา้ามนามเดิมเวอร์นีป่ปลาดุกตัวมอสีพ่อปีแล้วเ <c oughs> นื้อเบอร์น่ินเนาะอรมันอยู่มันดีอยู่นี่ว้าวเด็ด <c oughs> เป็นหน่มองดีเห็นไหมเนาะ น้ำเพิงยูมงกยยมนใหญ่เัยว้าวว้าวนี่เนาะมันดีอยู่นี่เวลาเขาปร่งเปียงหนามันออกมันจะดีอีกมันจะเขาดีอยู่เดืคอนเนาะเดือคอนอันนี้แมนพ,พัดต้องพัดตกเอาไว้ให้มันสด เม่น่าแหลกออกโูนจะจะสดนี่กำลังเย็น,าน,านดามดามครับดามจะบกเนาะเอามาให้เบิง่งพี่น้องบรรยากาศเ,เ,เย็นแดดเย็นเย็นๆเดือดคงเย็ยนมากอ่ะโมบี้ยังเห็ดลายเกลือปลาลูกเกลือหมูโคตรสวนหนับ ับอยู่กลางเนาะจะมีสวนอันนี้มันกบไผ่กบไผ่เดี่ยวนาะนอมันเอามาแกงก็ได้เดี๋ยวราไปเกษตรผสมประสานแบบพ,พ่อพีเนาะแตากินได้จะพออะไรกินเดียว <c oughs> เดี๋ยวมันมันหมู มูแม่ฟัดดูวันออกในช่องสุดนะเดี๋ยวชุดที่สามก็น่าจะออกกำลังพิงปลาเานาะทำมาขอกนี้ทำม,มาโดยขอกปลา อัวอาหารเนาะจะเกยืออยู่หมื่นหนึ่งสามเท่อเนาะอัวอาหารตุ่งเสาเพร่แต่กระเด็สนสำหรับมูก็จะเกย,ยืออยู่ขาบตะเท่อเนาะมันตัวใหญ่ตัวฟอพันไปเนาะตัวใหญ่เบิ้องมูบบ๊ง้ดียก็มั้งเบิ้งพักหอม นี่แม่นต้นมักพีกเนาะหมัมกพีกการตัตงเกิดไม้มาไม้พักหอมพักบัวอันนี้พักหอม <c oughs> อาการกำพักอีตูมีหลายๆพัก ประชุมประสานมียังปลูกใส่ก,กันเด้อพี่น้องต้นข้ามต้นม่วงปลูกใส่ก,กันเด้อมาจะกรายกัน,กนยังนี่ปลูกยาอีพี่เนะาะในยาตัวนี้เอาไว้เกลือหมูซับซับเกลือหมูเกลือหมูเกลือเกลือไก่เกลือหมูเกลือไก,กอ่อันนี้เป็นส่วนหนาเนาะ นี่เป็นกอไบใครกอไผ่เถียงเยนาะตอนนี้กำลังโมทันออกเนาะเนโมทันได้ออกเนาะมทันเลยออกเนาะทีละอ,อันนี้เป็นห尼าเนาะห尼าเอาไว้ซับหมูกินหมูเกลือหมูเกลือไก่กอไผ่มี้งสองคอ นี่กเราลงมะเครือเรียน,นกเรือเรียนหน่อยที่มาสุกน้ำนี่ลายหน่อยตามเส้นโมโหนี่โคมโหงพราท่านปปินมาดกเคกรือเรียนเป็นกนจักหน่อยจะไรเก็บต่ำเหรออันนี้มาริดพ,พี่เนาะอ,อยู่ดังหวนเดน้วยอยู่ดังหวะน,นี่ มเมเื <c oughs> รังวนะโมพีกกระดักรสุปลาหนีายฮต๊ดเเกียมหมูก็นอาหารหมูอาหารไก,ก่ก็